สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน คลิปนี้จะทำเป็นพอดแคสต์เล่าเรื่องการล่าแม่มด ที่เกิดขึ้นในอดีตที่อ้างอิงจากบันทึกทางประวัติศาสตร์ ซึ่งเรื่องนี้เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ ที่ถูกนำมาผสมผสานกับเทศกาลอีสเตอร์ในวัฒนธรรมสวีเดน
เอาละค่ะ ลองจินตนาการถึงหมู่บ้านเล็กๆ ในสวีเดนเมื่อกว่า สามร้อยห้าสิบ ปีก่อนนะคะ ผู้คนใช้ชีวิตเรียบง่าย ท่ามกลางความเชื่อเก่าแก่ที่เล่าขานกันมานานนมถึงภูตผีปีศาจและพลังลี้ลับ ในยุคนั้นความเชื่อเรื่องแม่มดและเวทมนต์ยังคงเป็นเรื่องจริงจังสำหรับหลายคน แม้ว่าในสวีเดนเองการล่าแม่มดจะไม่ได้รุนแรงเท่าบางประเทศในยุโรป แต่แล้วก็มีช่วงเวลาหนึ่งที่ความบ้าคลั่งเข้าครอบงำ นั่นคือช่วงปีคศ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบแปด ถึง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบหก ที่พวกเขาเรียกกันว่า Det stora oväsendet หรือเสียงรบกวนครั้งใหญ่ และจุดเริ่มต้นของเสียงรบกวนอันน่าสะพรึงกลัวนี้ก็คือเหตุการณ์ที่เราจะเล่าถึงวันนี้ค่ะ เรื่องราวเกี่ยวกับการพิจารณาคดีแม่มดแห่งโมราในปี คศ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเก้า
เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นในฤดูใบไม้ร่วง ปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเจ็ด ที่หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ชื่อเอลฟ์ดาเลน จุดเริ่มต้นของเรื่องไม่ใช่คนโตเลยค่ะ แต่เป็นเด็กเลี้ยงแกะตัวน้อยๆ ชื่อมัตส์นิลสัน ที่อ้างว่าเห็นเด็กหญิงคนหนึ่ง ชื่อเกอร์ทรูดสเวนดอตเตอร์ วัย สิบสอง ปี สามารถเดินบนผิวน้ำแล้วข้ามแม่น้ำได้ ทำให้เรื่องนี้ได้ยินไปถึงหูบาทหลวงลาสเอวิอุส ซึ่งทำให้เกิดการสอบสวนเกอร์ทรูดวัย สิบสอง ปีอย่างหนัก จนทำให้เธอต้องยอมรับสารภาพว่าใช้ได้ใช้เวทมนต์ที่ได้รับจากปีศาจ
เกอร์ทรูดได้รับสารภาพว่าในตอนที่เธออายุ แปด ขวบ แม่บ้านที่เป็นเพื่อนบ้านของเธอ ชื่อว่าแมเลตยอนสตอเตอร์ ได้พาเธอไปหาซาตาน เธอเล่าถึงการถูกทาตัวด้วยน้ำมันสีแดง แล้วบินผ่านปล่องไฟไปยังซาตาน และตั้งแต่นั้นมา เธอก็ได้ไปเยือนสถานที่ลี้ลับที่เรียกว่า บล็อกคูลา บล็อกคูลาในตำนานถูกบรรยายว่าเป็นเกาะที่มีทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ไม่มีที่สิ้นสุด และมีบ้านหลังใหญ่ที่ปีศาจอาศัยอยู่ เด็กๆเล่าว่าที่นั่นพวกเขาถูกบังคับให้ดื่มเลือด กินเนื้อ และเต้นรำกับปีศาจ ชื่อของพวกเขาถูกเขียนไว้ในสมุดปกดำของปีศาจ
แล้วคำสารภาพของเกอร์ทรูดก็ดันได้รับการยืนยันจากเด็กชายอีกคน ชื่อเอริก เอริกสัน วัย สิบห้า ปี ที่อ้างว่าเขาถูกดูดขึ้นไปในอากาศ และเห็นเกอร์ทรูดอยู่ในบัคคูล่าพร้อมกับเด็กคนอื่นๆ รวมถึงน้องสาวของเขาด้วย คำให้การของเด็กทั้งสองคนนี้เองที่เป็นจุดเริ่มต้นของความบ้าคลั่งครั้งใหญ่
ข่าวลือพร้อมความหวาดกลัว แพร่กระจายราวไฟป่า จากเอลดาเลนมาถึงเมืองโมรา ในเดือนมีนาคม คศ หนึ่งพันหก ร้อยหกสิบเก้า พ่อแม่ของเด็กๆในเมืองโมราเกิดความทุกข์ใจ ต่างก็หวาดกลัวว่าลูกๆของตนจะถูกแม่มดลักพาตัวไปหาปีศาจ พวกเขาจึงพากันรวมตัวร้องขอให้กษัตริย์ชาลส์ที่ สิบเอ็ด ส่งคณะกรรมาธิการมาจัดการกับปัญหานี้
แล้วก็เป็นผลคือในเดือนพฤษภาคม คศ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเก้า กษัตริย์ชาลส์ที่ สิบเอ็ด ทรงแต่งตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมา โดยมีคำสั่งให้ใช้การสวดอ้อนวอนเพื่อไถ่บาปผู้ถูกกล่าวหา แทนที่จะใช้การทรมานหรือการจำคุก คณะกรรมาธิการซึ่งครึ่งหนึ่งเป็นนักบวชเดินทางมาถึงเมืองมูราในวันที่ สิบสอง สิงหาคม คศ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเก้า และจัดการไต่สวนในวันที่ สิบสาม สิงหาคม ต่อหน้าประชาชนกว่า สามพัน คน ตลอด ห้า วันนั้นผู้ใหญ่ หกสิบ คนและเด็กจำนวนมากถูกสอบสวน เด็กๆที่ถูกอ้างว่าได้รับความถูกทรมานถูกสอบสวนทีละคน และที่น่าตกใจคือคำให้การของพวกเขาทั้งหมดก็เป็นคำให้การที่สอดคล้องกันอย่างน่าประหลาด
หลักฐานที่นำมาใช้ในการพิจารณาคดีนั้น อิงจากคำให้การของเด็กเพียงอย่างเดียว พวกเขาเล่าถึงการถูกแม่มดพาบินไปบนหลังแพะ พาขี่ไม้เท้า หรือแม้แต่ร่างของชายที่หลับไหล ไปยังบล็อกคูลา ที่นั่นพวกเขาถูกบังคับให้ปฏิเสธพระเจ้า เขียนชื่อด้วยเลือดในสมุดของปีศาจ และรับบัพติศมานโดยปีศาจ พวกเด็กๆยังเล่าถึงงานเลี้ยงที่มีเมนูแปลกๆ เช่น น้ำซุปกะหล่ำปีกับเบคอน ข้าวโอ๊ต ขนมปังทาเนย นมและชีส ยังไงก็ให้ลองจินตนาการว่ามันแปลกไปก่อนค่ะ ยังมีการเต้นรำ ดนตรี และการร่วมจุด จุด จุด และที่น่ากลัวที่สุดคือ ปีศาจได้แสดงมังกรที่น่าสะพรึงกลัวให้เด็กๆเห็น และขู่ว่าหากพวกเขาสารภาพสิ่งใด มังกรก็จะถูกปล่อยออกมาโจมตีพวกเขา ซึ่งนี่คือคำให้การจากเด็กเหล่านั้นค่ะ แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจคือทัศนคติของผู้พิพากษา เมื่อผู้พิพากษาขอให้แม่มดที่ถูกกล่าวหาแสดงเวทมนต์ใดๆ แน่นอนอยู่แล้วพวกเขาก็ไม่สามารถทำได้ ผู้พิพากษาจึงประกาศว่า เมื่อแม่มดสารภาพแล้ว พวกเขาก็ไม่สามารถฝึกเวทมนต์ได้อีกต่อไป
จากคำให้การของเด็กเหล่านี้ คณะกรรมาธิการได้ระบุตัวแม่มดผู้ใหญ่ เจ็ดสิบ คน ในจำนวนนี้ ยี่สิบสาม คนได้สารภาพและถูกประหารชีวิตในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม ส่วนอีก สี่สิบเจ็ด คนที่เหลือถูกส่งไปยังเมืองฝาหลุนเพื่อรอการประหารชีวิตในภายหลัง แต่ชะตากรรมสุดท้ายของพวกเขาก็ไม่ชัดเจนจากบันทึกทางประวัติศาสตร์ นอกจากนี้เด็ก สิบห้า คนก็ถูกประหารชีวิตด้วยเช่นกัน และอีก ห้าสิบหก คนได้รับการลงโทษทางร่างกายต่างๆ เช่นการวิ่งผ่านแถวผู้คน หรือการถูกเฆี่ยนด้วยไม้เรียว มีเด็กที่ถูกอ้างว่าถูกชักจูงไปยังบล็อกคูลาถึงประมาณ สามร้อย คน
การประหารชีวิตเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม คศ หนึ่งพันหก
หกสิบเก้า ผู้ที่ถูกตัดสินประหารชีวิตจะถูกตัดศีรษะ จากนั้นศพของพวกเขาจะถูกเผาบนกองไม้ สถานที่ประหารชีวิตอยู่บนพื้นทรายริมน้ำที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำตรงข้ามกับโบสถ์ในเมืองโมรา รายงานการประหารชีวิตบรรยายภาพอันน่าสยดสยองว่า ผู้กระทำบาปเดินอย่างรวดเร็ว ยกเว้นสองคนสุดท้ายที่เริ่มถอนหายใจและคร่ำครวญ แต่ก็ไม่ถึงกับทำให้ขบวนล่าช้า ที่นั่น ผู้หญิง สิบสี่ คนและผู้ชายหนึ่งคน ถูกตัดศีรษะด้วยขวาน และศพของพวกเขาถูกวางบนกองไม้ เป็นภาพที่น่าสะพรึงกลัว
แต่หลังจากการประหารชีวิตครั้งแรกนี้ ความกังขาในหมู่เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นก็เริ่มปรากฏขึ้น ภายในเดือนธันวาคม คศหนึ่งพันหกร้อยหกสิบเก้า เมื่อมีบุคคลอีก หกสิบ คนในเมืองโมรา ถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มด เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นก็เริ่มไม่เต็มใจที่จะดำเนินการพิจารณาคดีแม่มดต่อไป ผู้ว่าการแสดงความกังวล เขาเห็นว่ายิ่งดำเนินการเรื่องเหล่านี้เข้มงวดมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งอันตรายมากขึ้นเท่านั้น และการแยกผู้กระทำผิดออกจากผู้บริสุทธิ์ก็ยิ่งยากขึ้นอีก เขาปฏิเสธการพิจารณาคดีเพิ่มเติมในเมืองโมรา และแนะนำให้บาทหลวงเทศนาแก่ผู้ต้องสงสัยว่าเป็นแม่มดแทน ซึ่งนำไปสู่การไม่มีการลงโทษที่รุนแรงกว่า การเฆี่ยนตีในการกล่าวหาครั้งต่อๆไป
แม้ว่าความตื่นตระหนกจะลดลงในเมืองโมรา แต่การล่าแม่มดก็ยังคงแพร่กระจายไปทั่วสวีเดน และถึงจุดสูงสุดที่ทำลายล้าง ด้วยการพิจารณาคดีแม่มดที่ทอโซเกอร์ ในปีคศหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งมีผู้คนถึง เจ็ดสิบเอ็ด คนถูกตัดศีรษะและเผาในวันเดียว ที่ทอโซเกอร์นี้ ปัจจุบันมีอนุสรณ์สถานโบเบอร์เกต หรือเฮกซ์เบอร์เกต สร้างขึ้นในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เพื่อรำลึกถึงผู้เสียชีวิต การล่าแม่มดครั้งใหญ่ของสวีเดน สิ้นสุดลงอย่างเด็ดขาด โดยการพิจารณาคดีแม่มดที่คาตารินา ในสต็อกโฮล์ม ในปีคศหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบหก ที่สำคัญคือ ในระหว่างการพิจารณาคดีเหล่านี้ ทางการได้พิสูจน์อย่างชัดเจนว่า พยานเด็กกำลังโกหก การเปิดโปงคำให้การเท็จนี้ เป็นจุดสิ้นสุดของการล่าแม่มดทั่วประเทศอย่างกระทันหัน และในปีคศหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นักบวชทั่วประเทศได้รับคำสั่งให้ประกาศว่า แม่มดได้ ถูกขับไล่ออกจากประเทศไปแล้วตลอดกาล เพื่อป้องกันการทำคดีแบบนี้อีกในอนาคต
แต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือ นิทานพื้นบ้านที่คงอยู่ของบล็อกคูล่า ซึ่งเป็นเกาะในตำนานที่วันสบาโตของแม่มดจัดขึ้น ได้ผ่านการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งจากจุดหมายปลายทางที่น่าสะพรึงกลัวและชั่วร้าย ไปสู่องค์ประกอบที่ไม่เป็นอันตราย และแม้กระทั่งการละเล่นของประเพณีอีสเตอร์สมัยใหม่ของสวีเดน
ทุกวันนี้ในช่วงเทศกาลอีสเตอร์ เด็กๆชาวสวีเดนจะแต่งกายเป็น Påskkärring หรือแม่มดอีสเตอร์ และไปเคาะประตูบ้านเพื่อขอขนม คล้ายกับการเล่น Trick or Treat ในวันฮาโลวีน และเกาะบลอยุงฟรุน ซึ่งเป็นเกาะจริงในทะเลบอลติก ที่เชื่อกันว่าเป็นบล็อกคูล่า ก็ยังคงมีอยู่ และเป็นอุทยานแห่งชาติที่สวยงาม และทุกคนสามารถไปเยี่ยมชมได้ด้วยเรือนำเที่ยวในช่วงฤดูร้อน ที่นั่นมีถ้ำที่น่าสนใจ และเขาวงกตหินโบราณ แต่ตำนานเล่าว่า ห้ามนำหินจากเกาะกลับไป เพราะจะนำความโชคร้ายมาให้
เรื่องราวของการพิจารณาคดีที่โมราและการล่าแม่มดครั้งใหญ่ของสวีเดนนี้ เป็นเครื่องเตือนใจอันเจ็บปวดถึงอันตรายที่ลึกซึ้งของความตื่นตระหนก และอุปทานหมู่ ความผิดพลาดโดยธรรมชาติของระบบยุติธรรม เมื่อถูกขับเคลื่อนด้วยความกลัว และคำให้การที่ไม่ได้รับการพิจารณาอย่างรอบคอบ สร้างผลลัพธ์ที่น่าเศร้าของความตื่นตระหนกในสังคมที่แพร่หลายค่ะ หวังว่าเรื่องเล่าในวันนี้จะทำให้ทุกคนได้ข้อคิด และเข้าใจถึงบทเรียนจากประวัติศาสตร์นะคะ บางครั้ง ความกลัวก็สามารถบิดเบือนความจริง และนำไปสู่โศกนาฏกรรมได้เสมอค่ะ จบแล้วค่ะ โอกาสหน้าจะลองหาเรื่องราวประวัติศาสตร์ในสถานที่ต่างๆของโลก มาเล่าให้ฟังอีกค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ